สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
เศรษฐกิจพอเพียงน่ะเขาไม่ได้ให้ทำเอาจนตัวจะตายทำให้มันพอกิน เราในครอบครัวเรา แล้วก็ให้มัน เหลือที่จะต้องใช้จ่ายอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าจะไปข่มเหงตัวเองโอ้ไม่ไหวก็ต้อง ทำ มันเหมือน บีบรัดเรา
เพราะสิ่งละอันพันละน้อยเนี่ย ผสมผสานกันเข้าไป ผักกาดมั่งกองตุ้งมั่ง หอมแบ่งมั่งผักชีมั่ง ของน้อยๆกลายเป็นของใหญ่
ถ้ามีใครบอกว่าถั่วและผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งอาจจะฟังดูเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับสมบูรณ์ขออินกลาง ได้พิสูจน์ข้อสงสัยเหล่านี้แล้ว ทุกวันอังคาร พุธ และศุกร์ สมบูรณ์ขออินกลาง จะตระเวนไปตามที่ต่างๆ เพื่อขายน้ำเต้าหู้ เต้าหู้ก้อน ถั่วงอก รวมถึงผักต่างๆ ที่เธอทำและปลูกด้วยความตั้งใจ
ก็เคยกันรู้จักกันเขามาขายก็ซื้อของเขาก็ว่าเขาทำดีถั่วงอกมันเอาเก็บไว้นานได้ มันไม่เสีย ซื้อที่ตลาดแล้วมันเสียไวใส่ตู้เย็นอะ
หมอที่โรงพยาบาลเขาไปทานที่ร้าน แล้วเขาแนะนำเขาบอกว่าผักเจ้านี้ปลอดสารทำเองเต้าหู้ทำเองถั่วงอกทำเอง แล้วพี่ก็เลยเลิกซื้อตลาดก็เลยไปซื้อแกประจำ
มาตรฐานนะคือการทำอะไร น้ำเต้าหู้เนี่ยคือ มาตรฐานอยู่แล้วคือของเขาอร่อย
10 บาทนะ กินบำรุงซะหน่อย หอมกำนึง
ต้นหอมกำหนึ่งเอาสองถุง
ชะอมขายยังไงคะ
กำละ20ค่ะ เริ่มต้นก็ มีพยาบาลที่โรงพยาบาลนะคะไปอบรมด้วยกัน ป้าก็ทำเต้าหู้แล้วก็ไปฝากแก พอเขาได้กินแล้วเขาก็บอกว่าอร่อย เนี่ย พี่ทำมาขายเลย ตอนแรกๆแกก็ พอป้าทำไปนะแกก็เรียกคนนู้นคนนี้นะคะมาซื้อ นั่นแหละค่ะก็ได้เลยได้ที่ เลย แล้วทีนี้ทางผู้จัดการธกส.แกก็อนุญาตให้ไปขายที่ธกส.อีก มันได้เยอะอยู่นะคะ คือมันดีที่ว่าเราลงทุนนิดเดียว มีเงินสัก300 บาทนี่ก็ขายได้แล้ว ที่ป้าเริ่มมาทำนะ2 ปีอะ ทั้งเงินไร่ด้วยเงินขายของงานอะไรเนี่ย ป้าซื้อไร่ได้อีก12 ไร่อะ
ชีวิตวันนี้สมบูรณ์ขึ้น แต่กว่าจะก้าวมาจนถึงวันนี้ เธอและครอบครัวต้องผ่านจุดสำคัญที่เกือบต้องแลกด้วยชีวิต สมบูรณ์และสามี ทำอาชีพเกษตรกรมาตลอดชีวิต ไม่ว่าพืชผลชนิดไหนที่ราคาดี เธอและสามีก็เลือกที่จะปลูก สารเคมีถูกนำมาใช้เพื่อรักษาผลผลิต ซึ่งนั่นหมายถึงเงินจำนวนมากที่คาดว่าจะได้
เขาก็มาแนะนำให้ปลูกฝ้ายเข้าโรงงานได้ราคาดีแต่ต้องใช้สาร ฆ่าแมลงพวกศัตรูพืชเนี่ยฝ้ายเนี่ยมันเป็นหนอน
จริงๆเขาก็บอกว่าเกตวันฉีดนะคะ แต่ว่าเราทำเยอะ อย่างวันนี้ขีดไปนู่น ก็ ไปกว่าจะถึงหางไร่นะคะอีทั้งหัวมันก็พอขีดอีกแล้ว อย่างเงี้ยมันก็หมุนไป มันก็เหมือนขีดทุกวันนะคะ
ทำไปทำมามันไม่เป็นอย่างนั้นเสร็จแล้ว หนอนก็ชักดื้อยาเราก็ใช้ยาเคมีสูงขึ้นไป หนอนก็ฉลาดพอได้ยินเครื่อง <laughs> มันก็ทิ้งตัวลงดิน ฆ่ามันไม่ได้
เมื่อก่อน ไม่มีใครบอกหรอกนะคะว่ายาน่ะมันเป็นพิษต่อคนอ่ะ บางคนว่าโอ้ยคนมันตัวใหญ่ไม่ตายหรอกเขาว่า ตอนที่ทำไร่ฝ้าย ลุงเกือบตายแล้วล่ะ
ก็สารพิษตกค้างใน กระแสเลือด ตอนนั้นลุงเหลืองหมดเลย ป้านี่ร้องไห้เลย
มาตอนหลังเนาะที่ วิทยุมั่งโทรทัศน์มั่งมาพูดว่าที่คนเก็บป่วยอะไรเนี่ยมันมาจากสารเคมี ก็ ถึง มาถอยห่าง จากพวกสารพิษเนี่ยค่ะ
ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ สุดสวงใน หัวใจคอยปอง
ฝากกันไว้นะครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเอามาใช้กันกับชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับเพื่อที่จะได้ว่า เวลาขายผลผลิตออกไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็จะได้มีเงินเหลือมีกินมีใช้เงินได้ไปปลดหนี้ทุกคนโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานกัน
เสียงที่ได้ยินทุกวันนอกจากจะทำให้เริ่มถอยห่างออกจากสารเคมี มันยังทิ้งคำอีกคำหนึ่งค้างคาเอาไว้ในหัวใจของเธอ
ปรัชญาที่ในหลวงของเราเนี่ยทรงมอบให้ คือถ้านำไปใช้เนี่ยก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนี่ยนะกินดีอยู่ดีแล้วก็มีเงินใช้มีเงินเหลือกันทุกบ้านนะครับทำไร่ไถนาขายอะไรกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเงินเหลืออยู่
สักนิด
สัจธรรมชีวิตและเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคืออะไร ว่าอยากรู้ตรงนี้ คือได้ยินแต่ในวิทยุใน อันนั้นนะคะ ในวิทยุโทรทัศน์ แต่ก็ไม่เห็นว่าปฏิบัติกันยังไงต้องทำอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นน่ะธกส.เขา มีโครงการพักชำระหนี้ เพื่อจะให้รู้จาก การ ประหยัดการลดรายจ่ายส่วนไหนส่วนไหนที่ไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้แหละนะนั่นแหละป้าก็เลยอยากไป ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะได้อะไร ขอให้ไปก่อนไปดูว่าเขาจะสอนยังไงมีเป็นแนวทางยังไง
ในครอบครัวเราสองคนผัวเมียในลูกก็ยังเล็ก ถ้ามีคนหนึ่งคนไหนรู้จากสิ่งที่ว่ามันจะเอาตัวเราไปรอดพาให้ตัวเราไปสู่ความที่เราจะไปได้จะสำเร็จได้อันนี้ลุงก็เลยส่งเสริม ไม่ได้ขัดก็ไปเถอะ
ขุดแปลงนะคะเขาจะขุดแหวกแหวกแหวกออก ให้เป็นร่องในกลาง เสร็จแล้วก็จะมี เศษวัสดุอะไรค่ะพวกพืชพวก แห้งๆใบไม้อะไรเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในกลาง แล้วก็น้ำหมักราด แล้วก็กลบ เสร็จแล้วก็ปลูก โอ้ที่บ้านเราสับหญ้าออกแล้วเอากวาดไปสุมไฟหมดเลย มันเป็นอย่างนี้เองเขาทำอย่างนี้เองมันถึงดี เหมือนที่เราทำอ่ะมันทำผิด ป้าก็มองเห็นเลยนะว่ากลับไปเดี๋ยวเราทำแปลงอย่างนี้แหละ
หลังจากกลับจากการอบรม เล้าไก่ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นสวนผักเล็กๆที่ปลูกได้ทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก ชอบกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้น
คือถ้าคิดจะทำให้ทำทันที ถ้าทิ้งเอาไว้แล้วมันก็จะกลืนถูก ความขี้เกียจความมักง่ายกลืนเข้าไปอีก
ส่วนลึกของหัวใจลุงและป้าสองคนปรึกษากันแล้ว <coughs> ใจมันรักไปด้านนี้แล้วก็มั่นคงว่าของอย่างนี้จะพาเราไปได้
ใครจะไปมองข้ามว่าโอ้5 บาท10 บาทซื้อกินก็ได้ แต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกค่ะ คือเราประหยัด5 บาทเราก็ได้กำไร5 บาท ถ้าเราทำ เราก็ได้เขาบอกว่า เหงื่อนะเหงื่อ ไหลน้อยน้ำตาไหลมากถ้าเราทำงานมากๆเราก็จะได้เงิน แล้วก็ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครคือน้ำตาใช่ไหมคะ ถ้าหนี้มากก็คือน้ำตาต้องไหลมาก
สมบูรณ์ได้ความรู้จากการอบรมหลายๆเรื่อง แต่อีกหนึ่งความรู้ที่ดูเหมือนจะไม่มีความน่าสนใจใดๆ แต่มันกลับสร้างรายได้ให้เธอจำนวนมาก นั่นคือการทำถั่วงอก น้ำเต้าหู้ และเต้าหู้ก้อน
เราจะคัดเม็ดเสียมันออกคัดได้เม็ดสวยๆแล้วเราก็มาแช่น้ำอุ่นสัก8 ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็มาลงถังเนี่ยค่ะ วางท่อนะคะแล้วก็วางกระสอบเนี่ยค่ะเอากระสอบลงไปแล้วก็จะมีตะข่าย อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะรองรับต้นถั่วเวลาถั่วเรางอกนะคะมัน ล่างก็จะแทงลงไปตรงนี้ค่ะพอเสร็จอย่างนี้นะคะเราก็รดน้ำแล้วก็ปิดฝา4 ชั่วโมงเราก็จะรดทีหนึ่ง3 คืนนะคะ3 คืนก็ได้ถั่ว ที่สวย ป้าตั้งใจเลย ตั้งแต่เห็นวิธีการสอน ของเขาแล้วอ่ะ ป้ามองลูกค้าแล้วพวกที่ไปอบรมด้วยกันนั่นแหละ
ยังไม่เห็นตลาดลุงก็ท้อแท้เหมือนกันแหละแต่ลุงก็มาคิดได้ว่าเขาเคยสอนมา อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยเนี่ยลุงมาจับจุดต่ออีจุดนี้ไว้ ของน้ำเต้าหู้เนี่ยมาก่อนนี่ ถุงละ5 บาทหรือ3 บาทอะไรนี่นะ3 บาทก็มี5 บาทก็มีแต่เดี๋ยวนี้10 บาทก็20 บาท ผมเห็นพอเห็นกระตังไอ้พวกเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันมีกำลังใจส่งเสริมให้ลุง มั่นใจในสิ่งนี้เกิดขึ้น
มันได้เลยค่ะถ้าใคร อยากหมดหนี้นะคะมาเพาะถั่วงอกมาทำเต้าหู้ขายเลย เพราะลงทุนนิดเดียว
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้
ความสมบูรณ์พร้อมในชีวิต อาจไม่ได้หมายถึงการมีฐานะที่ร่ำรวย
กลิ่น
แต่อาจหมายถึงการมีความสุขกับสิ่งที่ทำทุกวันในชีวิต ซึ่งสิ่งนี้สมบูรณ์ขออินกลางได้ค้นพบแล้วว่ามันคืออะไร
ท้องนาบ้านเรา
เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะ คือ เราทำเนี่ย คือเราทำเพื่อกิน เรากินซะก่อน ให้ในครอบครัวเราพอกินก่อน เราทำอะไรอ่ะ ทำอย่างเดียว ได้เงินมาก็ไปซื้อกิน มันไม่เหลือค่ะ เราต้องทำหลายๆอย่าง ทำอย่างละนิดละน้อย เหลือเราก็ได้ขาย อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ อย่างนี้ไหมคะ เศรษฐกิจพอเพียง
ป้ามาทำ เรียกว่า ดีขึ้น ฐานะเริ่ม มีเงินเก็บมีเงินใช้ ไม่ขาดแคลน
คิดว่ามีค่ะ คิดว่ามีความสุข ตอนนี้ คือ คนเราเนาะ ถ้าไม่มีหนี้มันมีความสุขนะ นี่แหละ คือจากการไปอบรมมา เขาบอกให้ปิดรูรั่วตรงนั้นตรงนี้ตรงไหนรูไหนที่มันไม่จำเป็นเราก็ปิดจ้ะ ในที่สุดป้าก็หมดหนี้ ตอนนี้ป้า สมบูรณ์แล้วอะค่ะ คิดว่า ดีที่สุดแล้วอะค่ะ
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิถีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน เรา